นี่ครับถึงบ้านแล้วครับ FC ทุกคนนี่ ของวันนี้ ของเมื่อวานเนาะนี่ของเมื่อวานเท่ากันเลย ของเมื่อวานส่วนที่เหลือครับ ส่วนที่เหลือเมื่อวานเรากินไม่หมดเนาะ เราแบ่งทำกับข้าวนิดนึงเอง นี่ เอาไว้ทำปลาจ่อมครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะ หลังจากที่เรา ดักปลาซิวมาเนาะ ดักปลาซิวมาก็ เอามาหมักปลาซิวไว้คืนหนึ่งเนาะ หมักปลาซิวคืนหนึ่งก็เอาเขา คั่วครับ แบบหยาบๆหน่อยเนาะ <coughs> คั่ว แบบหยาบๆเลย อันนี้ก็ปลาซิวที่เราหมักเกลือไว้แล้วครับ หมักเกลือแล้วก็ เพิ่มเกลือนิดนึงเนาะ นิดนึง หมักไว้แล้วหนึ่งคืนเนาะ หมักไว้หนึ่งคืนแล้วก็ล้างน้ำออก ใส่ผงนัวเนาะ ผงนัว 1 ช้อนชา ช้อนผงนัวผงชูรสเหรอครับ ใส่ข้าวคั่ว กะประมาณดู แค่นี้แหละเนาะ ทำแบบบ้านๆง่ายๆเนาะ นี่เข้มข้นครับนี่ เข้มข้นเลยหมักไว้ ประมาณ7 วันครับ5 วันถึง7 วันเนาะ5 วันก็กินได้เหมือนกันแต่ เอาให้แน่ก็7 วันเนาะ อันนี้ก็3 วันก็แดงแล้วเริ่มแดงแล้ว5 วันกินได้5 วันถึง7 วันก็กินได้เนาะ สูตรทำกินเองแบบบ้านๆเนาะ ปลาจ่อม จ่อมปลาซิว ไม่มีกุ้งใส่เลย เราไม่ได้ไปดักกุ้งเนาะ ใส่น้ำ1 แก้วหรือ2 แก้วเลย ถ้ามีน้ำหน่อย แค่นี้แหละครับ FC ทุกคน ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสูตรแบบบ้านๆง่ายๆใส่เกลือพอประมาณเนาะ ประมาณ2 ช้อนหรือ3 ช้อนนะครับ เค็มไว้ดี เค็มไว้ยิ่งดีเนาะ ปลาจ่อม ถ้าไม่เค็มมันจะ บูด ไม่อร่อย มัน จะออกเปรี้ยวๆ ปลาจ่อม จ่อมปลาซิว ปลาซิวนี้หมักไว้1 คืนครับเนี่ย หมักเกลือไว้1 คืนแล้วก็ล้างน้ำออก ล้างน้ำออกแล้วก็ใส่ ผสมเกลือใหม่ ใส่เกลือแค่นิดนึงเนาะพอประมาณเพราะว่าเราหมักเกลือไว้แล้ว แล้วก็ใส่ผงนัวใส่ข้าวคั่ว หมักไว้5 วันถึง7 วัน กินได้ แซ่บๆนานกว่านั้นก็ได้ กินได้เหมือนกัน สวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ